แล้วภาษาไทย
ค่ะ
เขาบอกทำไมต้องมีภาษาไทยด้วยลูก ถ้าไม่รู้ภาษาไทยนะ ทำโจทย์คณิตก็ไม่ได้ ทำโจทย์ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ เพราะว่าเวลาเขาถามภาษาไทยนะเขาใช้คำว่า คำตอบไหนดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ในแต่ละอันเนี่ยมันจะเป็นซ่อนเงื่อนด้วย เทคนิคภาษาไทยอ่ะ
อื
ถ้าอ่านไม่รู้จะตอบผิด
ม ค่ะ
โอ้โหผมเพิ่งรู้แต่ว่าดูเด็กพวกนี้น่ารักมากเลยเด็กใบ้ทั้งนั้นเลยนะแต่ต้องรู้ว่าคืออันนี้คือเด็กพื้นบ้านของเรานะ
ค่ะ
มาจาก มาจากไกลๆก็มีสุรินทร์อุบล นะฮะมาเรียนอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ
สุรสมนาคารเห็นไหม อย่างนี้พอมีอนาคตไหม
<chuckles> ค่ะ
เนี่ย แล้วก็ก็คือนี่แหละ เด็กไทยไม่มีหน้าที่พาไปอาเซียนก็เด็กพวกนี้แหละเขาบอกผม
<chuckles> ค่ะ
เออมัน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 นะ จะรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ยเนอะ ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะครับ ท่านสวมีอะไรเพิ่มไหมครับ
คือคือคือนึกว่านึกว่าเด็กเขามาเตรียมสอบจองหวนนะ
เออคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆเลยคล้ายๆเลยเพียงแต่ว่าคราวนี้จอหวนไม่ต้องไปกรุงเทพ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์เทคโนโลยีนี่เขามีคณะแพทย์มีอะไรหมดเลย อยู่ที่นี่แหละ แล้วก็เพิ่งเห็นคณะเกษตรของที่นี่เนี่ยโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยเลี้ยงวัวเสร็จนะ
ค่ะ
นมวัวมาทำไอศครีม ขายถ้วยละยี่สิบบาท
ขายถูกด้วย
ผมพูดอย่างนี้นึกอะไรออกไหม มีฟาร์มโคนมอยู่ที่ ที่แถวแถวสระบุรีอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เขาเอาไปทำไอศครีมเขาก็ใช้ยี่ห้อเขาอ่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
นมจากของเขาอ่ะขายห้าสิบบาท
ใช่
มากินที่นี่ยี่สิบบาทอู้พอจะพ่อจะแม่อร่อยกว่าเยอะเลยครับเพราะเป็นนมนม
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวท่านสวว่าผม
ครับ
เป็นนมจากเต้าแท้ๆเลยครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์หมอ
บีบไปแล้วมาทำไอศครีมเลยครับ
ครับ
<laughs> นมเนยเต็มที่
อาจารย์ผมผมขอย้อนไปนิดหนึ่ง
นะ
อาจารย์มองอาจารย์หมอมองว่าเด็กที่เข้ามาสัมมนาเนี่ย
ครับ ครับ
ติวเข้มเนี่ย
ครับ
เมื่อเราย้อนกลับไปดูเด็กส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
เราเราคิดว่าเด็กเราได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกันหรือเปล่า
ไม่เท่าครับ
ในเมื่อเรา เราใช้งบประมาณของแผ่นดินเนี่ยเท่ากันแต่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีสิทธิพิเศษมากกว่า
อืม
หรือเขาต้องขนขวายมากกว่า ฉะนั้นถ้าขนขวายมากกว่าหรือใช้สิทธิ์มากกว่าเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการในการจัดการศึกษาน่าจะล้มเหลว
ครับ ก็มันมันมันเกิดเรื่องนี้แน่นอนแล้วครับคือว่า ถ้าเองเกิดมาไม่มีสตังค์นะ เองก็ต้องเป็นคนใช้ของลูกข้าแหละเพราะลูกข้ามีสตังค์เข้ามหาวิทยาลัยได้เพราะข้าลูกข้าไปเรียนรู้วิธีจะตอบข้อสอบ
ครับ
อันนี้ผมว่าไม่ใช่ความรู้นะเป็นวิธีจะตอบข้อสอบ
ค่ะ
แล้วถ้าไม่เรียนรู้วิธีตอบข้อสอบสอบไม่ได้ครับตกหมดครับ
แสแสแสดงว่าแสดงว่าไอ้ที่ที่พูดกันมาตลอดเรื่องชนชั้นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่
ครับ มีหนักกว่าเดิม
<laughs> หนักกว่าเดิมครับ
มีหนักกว่าเดิม เพราะนี่ห้าพันหกพันบาทถ้าไม่มีมันจะเข้ามาได้ยังไง
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ได้หรอก แต่ว่าเผอิญเคยคิดว่าเด็กพวกที่พ่อแม่พอมีสตุ้งสตังค์อ่ะ มันจะไปซื้อแต่มอเตอร์ไซค์เป็นเด็กแว้นไง
ค่ะ
แต่คราวนี้เห็นไอ้อย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่เป็นเด็กแว้นมันเรียนจริงเว้ยพอมันเรียนจริงไอ้พวกไม่มีกระตังสู้ไม่ได้หรอก มันข้ามเลย แล้ว เด็กที่เรียนอยู่ตรงนี้เราเห็นเลยวิชาที่เขาเลือกอะ รับรองว่าไม่ผิดจากวิศวะหรือแพทย์เลย
ค่ะ
เออแล้วเสร็จแล้วเขาก็เรียนที่นี่แหละเทคโนนี่แหละ
อาจารย์แสดงว่าคุณภาพของของบุคลากรมันไม่มันไม่เท่ากันนี่ครับ
ไม่เท่าครับไม่เท่าแน่นอนยอมรับความจริงเถอะว่าไม่เท่า
ถ้า ถ้าถ้า ถ้าไม่เท่าเนี่ยผมคิดว่าโอกาสของเด็กกลุ่มหนึ่งต้องไปเป็นเด็กแว้นแน่นอน
ถูกครับ
นี่คือปัญหาไงฮะฉะนั้นเราแก้ไม่ถูกจุดไงความจริงแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อบุคลากรไม่พอมันต้องเพิ่มเพิ่มบุคลากร แล้วก็
ฮะ
ชั้นต้องเล็กลงนะฮะ ชั้นเรียนต้องเล็กลงแล้วก็การเป้าหมายของการผลิตคนเนี่ยมันต้องต้องต้องถูกกำหนดตั้งแต่เข้าโรงเรียนแล้ว
ใช่ ถูกครับ
ครับ
แต่ตอนนี้มันก็กลายเป็นว่า แบบที่นี่ผมทราบมาว่าเขากำลังสร้าง โรงเรียน ชั้น ชั้นชั้นม จะทำเหมือนกับทางของ ที่ทางมหิดลทำ
ครับ
ค่ะ
อ่าว่าโรงเรียนของที่ทางมหิดลทำเดี๋ยวนี้ใช่ไหมเทียบชั้น เหนือกว่าเตรียมอุดมนิดๆล่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเรียนที่นี่ได้เรียนเข้ามหิดลแน่
อืม
ใช่ไหมเข้าเตรียมอุดมยังอาจต้องไปไล่สอบที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออ แล้วพอถ้าเทคโนที่นี่ทำใช่ไหมครับอยากจะเรียนที่มอเทคโนก็มาเข้าโรงเรียนนี้ครับ ก็เหมือนกับสาธิตจุฬาอะไรอย่างนี้แต่ว่าคราวนี้คนหนักหนาสาหัสกว่าเยอะ
ค่ะ
เขาเอาเลยเข้ามาเรียนเลยแล้วเลือกเลยหนูอยากจะเข้าคณะไหนไปเลยครับ <laughs> มันก็ดีนะพอเข้าไปแล้วไม่ต้องไปเรียนใหม่ไปอะไรพื้นฐานมาเต็มที่เพียบ
คือคือ
เข้าไปก็เป็นเด็กมีคุณภาพเลย
คือเข้ากับเท่ากับเป็นโรงเรียนเตรียมไงฮะ
ใช่ครับ
สสมัยสมัยก่อนเนี่ยจะเข้าธรรมศาสตร์เนี่ยเขามีเตรียมธรรมศาสตร์
อ่าอ่า
ค่ะ
ต้องมาเรียนที่นี่ก่อน
อ่า
เสร็จแล้วก็ส่งข้ามฟาก
ใช่ อ่า
ข้ามฟากไงเหมือนเหมือนเตรียมแพทย์แล้วข้ามฟากไงฮะ
ก็อย่าง
อืม
ซึ่ง
นั้นแหละก็เหมือนกับเตรียมอุดมเดี๋ยวนี้สมัยก่อนคือเตรียมจุฬา
ซึ่งจริงๆครับ
ถูก
ค่ะ
ผม
ไหมครับ แล้วเดี๋ยวนี้ก็เตรียมอุดมก็เป็นเข้าไปทุกทุกคนทุกแห่งไม่ใช่ จะมุ่งตรงเข้าไปที่จุฬาได้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเตรียมมหิดลจะเข้ามหิดลแง่แง่แก่แก่เลย
ครับ
ค่ะ
<laughs> เออ ก็อย่างนี้ครับแล้วถ้าท่านสบหาความยุติธรรมนะ มันไม่มีตั้งแต่กระเป๋าตังค์คนที่ล้วงเข้าไปแล้วบางคนล้วงเข้าไปมีแต่เหรียญบาท
ครับ
เหรียญสิบ
อืม
บางคนเลี้ยงล้วงเข้าไปเป็นแบงค์พันก็คือเด็กที่ผมเห็นวันนี้แหละ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
จ่ายค่าอาหารเนี่ย เป็นแบงค์พัน
ค่ะ
<laughs> ก็ จะทำยังไงล่ะเนาะเราก็แม่เอ้ยโชคดีมีลูกสาวคนเดียวอย่างนั้นต้องหาตังค์เพิ่มอีกเยอะ ใช่ไหม
ค่ะ
มันมันถูกวัดด้วยเงินซะแล้วอ่ะแล้วก็ความสามารถเนี่ย ผมว่าพอๆกันนะนะ
คือ
โอกาสได้เรียนนะมันก็ถ้าได้เรียนเนี่ยจบทั้งนั้นนะผมว่านะ
คือ อาจารย์หมออาจารย์หมอ
ค่ะ
ครับ
กำลังพูดถึงตรงนี้นะผมผมถึงถึงถึงกำลังโยนกลับไปไงว่าวันนี้
ครับ
ภาวะของประเทศเรายังเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเราแข่งกับอาเซียนเนี่ย
ฮะ
เราสู้เขาไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาเนี่ยให้น้ำหนักของการศึกษามาก่อน
ค่ะ
เราให้น้ำหนักการศึกษามาอยู่ที่ท้ายๆเราไปให้อะไรก็ไม่รู้ไปหมด
ครับ
ใช่ไหมของเขานี่นักเรียนของยี่สิบห้าคนเราเด็กประถมเนี่ย ของเราเด็กสี่สิบห้าคนมันจะไปทำได้ยังไงฮะ แค่แค่คุณ
ก็
ครับ
มัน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 ไม่ได้ตั้งแต่ความจริงนะผมตอนบันทึกผมเป็นผู้ประเมินเนี่ยเขากำหนดไปแล้ว เด็กยี่สิบห้าถึงสามสิบคน ต่อหนึ่งชั้นเรียน แต่พอจริงๆแล้วมันเด็กฝากมาเยอะแยะมันก็กลายเป็นสี่สิบห้าคนหรือห้าสิบคนนะครับ
ครับ
อ่า แล้วจะพูดให้เจ็บใจเล่นก็ได้แล้วไอ้เด็กเก่งๆหรือเด็กรวยๆมันเข้าไปอยู่ในห้องเด็กคัด มันยี่สิบห้าคนตามเดิม
ค่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมอย่างนี้ก็น่าจะทำยังไงล่ะ
คือคือผมผมเองผมผมผมไม่แน่ใจไงว่าภาพที่เราเห็นในในโรงเรียนเกี่ยวกับวิชาเนี่ย มันเป็นเพียงแต่ขั้นตอนหนึ่งที่จะเข้าไปสู่มหาลัยเพราะผมไปพบเด็กในมหาลัยเนี่ยหลายคนไม่ได้ตั้งใจเรียนนะฮะเมื่อสองวันนี้ผมก็ไปมหาลัยมาไปนั่งดูเด็ก
ครับ ถูกครับ
ที่เขาเรียนกันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่หรอกคือรับจ้างแม่มาเรียนอ่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อ่าถูก
ฉะนั้นมันเข้าไปเนี่ยไอ้ที่เตรียมก็คือหมายความว่ามันจะมีไม่กี่สาขาเองที่มันแข่งกันไปแล้วก็ไปอย่างนั้นแล้วจริงๆพวกนี้มันต้องเข้าโรงเรียนของเขาโดยเฉพาะ
ครับ ถูกครับ
ครับผม แต่ไม่ใช่บอกว่าเขาต้องลงทุนเองนะฮะ รัฐจะต้องเอาตรงนี้ไปแล้วรัฐต้องทำสัญญาให้เขาเนี่ยใช้ทุนตรงนี้ไม่ใช่บอกว่าพอผลิตบัณฑิตมาปั๊บเอกชนก็ซื้อตัวไปซื้อตัวไป
ค่ะ
นะครับ
ไม่ไม่ผมว่ามันสำคัญที่สุดคือรัฐกลัวเด็กมีความรู้
ทำไมคะอาจารย์หมอ
เพราะว่า เด็กที่มีความรู้คือประชาชนที่มีความรู้ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเด็กโง่ละดีนี่คือเหตุที่เหนือเมฆห้ามชาย
อ๋อครับ ครับ ครับ
จบเลยค่ะอาจารย์หมอ
ครับ
ค่ะอาจารย์หมอคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะคะเป็นประเด็นเดียวกับที่ได้เรียนถามท่านวรินทร์ไปแล้วนะคะเป็นเรื่องที่คุณอุกฤษคำมงคลนาวินก็ออกมาจี้ศาลให้ทบทวนแนวทางให้ประกันคดีการเมืองค่ะอาจารย์หมอมีความเห็นยังไงบ้างคะกับเรื่องของการที่บอกว่าในการบังคับใช้กฎหมายในทางปฏิบัตินะคะปรากฏว่ายังไม่ได้รับความคุ้มครองเท่าที่ควรโดยเฉพาะผู้ต้องหาในคดีความผิดทางการเมืองอันเนื่องมาจากความคิดเห็นทางการเมืองที่ต่างกันซึ่งมักถูกกล่าวหาด้วยข้อหาที่รุนแรงเกินกว่าความเป็นจริงจนจนส่งผลต่อการใช้ดุลพินิจของศาลอาทิความผิดฐานก่อการร้ายหรือในคดีความมั่นคงค่ะอาจารย์หมอ
ครับ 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 พูดเพราะมากเลยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์โดนข้อหากบฏเนี่ยผมว่าเกินเลยอย่างท่านอุกฤษว่าจริงๆแต่ผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งที่เผาศาลากลางเผาทรัพย์สินของราษฎร
ค่ะ
เผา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 หมดเนี่ย ถามว่าข้อหาที่เขาได้รับเนี่ย มันผิดพลาดตรงไหนเหรอครับ ผมว่ามันไม่ผิดพลาดนะนั่นน่ะ นะ
ค่ะ
ถ้าหากใครไปดูประเทศจีนตอนคดีเทียนอันเหมินน่ะ นะเรียบร้อยหมดนะครับ เขามีหลักฐานหมดไอ้คนไหนเผาไอ้คนไหนเอาตำรวจไปแขวนคออะไรเงี้ยเขาเขายิงเป้าหมดแหละครับมันไม่ใช่เรื่องอภัยโทษไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะ
แล้วไม่ใช่เรื่อง ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายหรอกไอ้ทุกวันนี้ก็เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าท่านอุกฤษจะเอาความยุติธรรมก็คือไง เสื้อเหลืองยึดสนามบินยึดทำเนียบไม่ผิด ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ผิดที่ไหนแล้วขึ้นศาลทุกวัน แล้ว ไม่เคยมีใครถามเลยเผาศาลากลางเผาเซ็นทรัลเผาเซฟวัน
ค่ะ
นะ ไอ้นี่ คนเผาได้เงิน เจ็ดจุดห้า ล้าน ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ค่ะ
ท่านอุกฤษ นะ ผมไม่อยากพูดนามสกุลท่านเพราะว่ามันทำให้พวกที่นามสกุลพ้องกับท่านเสียหายอ่ะ
ค่ะ
เนาะท่านวรินทร์ว่าไง
ครับผมก็เรียนเรียนเรียนไปแล้วว่าจริงๆแล้วกระบวนการ
เนาะ
ยุติธรรมเนี่ยมันมีตลอดสายของมัน ใช่ไหมฮะถ้าตำรวจอัยการกล้าๆหน่อยก็สั่งไม่ฟ้องก็จบ
อืม
ใช่ไหมฮะถ้ามันไม่ผิดนะฮะแต่จริงๆแล้วมันผิด
เออ
เขาถึงได้สั่งฟ้องไปเมื่อสั่งฟ้องไปก็ต้องว่าตามโทษานุโทษ
ครับ
นะครับ
ก็สู้กันสิครับ
ครับ
ว่าตัวเอง ยังไงยังไงเนาะแต่ของเราว่า ไป ยึดสนามบินเป็นกบฏก็สู้คดีกัน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าไอ้คนที่เอากระป๋องน้ำมันแล้วไปสะดุดล้มทำให้ไฟลุกเนี่ยแล้วปล่อยออกมานี่มันยังไงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านอุกฤษจะตอบยังไงไม่รู้ ถ้าดูสิบสามสยามไทยท่านตอบมาเถอะครับเดี๋ยวท่านสวคุยกับท่าน
คือ คือคือจริงๆแล้วอีกสองวันเขาจะมาพูดเรื่องนิรโทษกรรมไงได้ข่าวว่าเขาจะเดินขบวนใช่ไหมฮะ
เหรอ
อ๋อวันที่สิบห้ามกราคมค่ะ
เออท่านผู้ยิ่งใหญ่จะเดินเอง
ค่ะ
แล้วคอยดูนะ ไอตอนเสียอ้ายมาเนี่ยโอ้โหเอาตำรวจมาเจ็ดหมื่น แต่คราวนี้คงเอามาสัก ห้าหกร้อยทำไมรู้ไหม
ค่ะ
นำขบวนนำขบวน
อืม
นำขบวน
เอามานำขบวน
เพื่อไม่ให้เกิดการจราจรคับคั่งนะครับ
ค่ะ
คือม็อบที่นี่ไปไหนนะขบวนหน้าน่ะปิดถนนให้ไม่ใช่ม็อบปิดนะตำรวจปิดให้เพื่อให้ม็อบเดินไปอย่างดีๆสะดวกสบาย
ค่ะ
เอออย่างนี้แหละครับท่านอุกฤษครับ ท่าน ท่านดูนามสกุลท่านเลยครับ ผมว่านะ แม่ถ้าเป็นนามสกุลอย่างอื่นไม่ว่านามสกุลอย่างนี้แม่เอ้ย เนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์หมอคะอีกสักประเด็นหนึ่งนะคะก่อนที่จะวางสายจะเรียนถามอาจารย์หมอคะว่ากรณีของคุณราตรีแล้วก็คุณวีระนะคะอาจารย์หมอมองว่าเป็นผลงานของใครคะ
ได้ครับ เป็นผลงานของใครไม่รู้แต่เป็นผลงานของสิบสามสยามไทยแท้ๆเลยครับ
ค่ะ ยังไงคะ
การเดินขบวนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องมีเรื่องอะไรมากลบเกลื่อนให้ได้
ค่ะ
ไม่มีอะไรดีเท่าอันนี้เลยครับ เพราะเราเดินเรื่องนี้เราเดินเรื่องแผ่นดินไทยที่เองไปขึ้นศาลโลกข้าจะไม่เอา
ค่ะ
แล้วมีวิธีเดียวอ่ะที่จะสร้างก็สร้างเรื่องนี้แหละครับ ปล่อยคุณลาตรีอ่าแต่ว่าวีระอย่าปล่อยเอาเอารถแค่หกเดือนก็พอ
ค่ะ
ข่าวก็เป็นยึดหน้าข่าวเราหมดข่าวที่เราจะขยับวันที่ยี่สิบเอ็ดแทบหายไป แล้วเขาก็ทำข่าว
ค่ะ
นิโทษกรรมวันที่สิบห้าไง
อืม
เพราะฉะนั้นข่าวคุณวีระราตรีนี่ไม่ต้องพูดเลย
ค่ะ
เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าทฤษฎีสมรู้ร่วมคิด สร้างเรื่องขึ้นมาแล้วก็ต่อเรื่องไปเรื่อยๆจนคนลืมเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยคุณราตรีวีระไม่สำคัญนะสำคัญ แต่มีเรื่องที่กำลังจะเสียดินแดนเขาพระวิหารซึ่งคุณ ทั้งราตรีคุณวีระต่อสู้เพื่อเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
นะครับ จนมีคน หวังดีหวังดีอย่างยิ่งเลยพาไปเหยียบแผ่นดินไทย